และฉันคิดถึงเธอ มากเหลือเกิน ไม่แน่ว่า ไม่แน่ว่าถ้าเธอลองเปิดใจกับเรื่องนี้ พวกเราอาจมีโอกาส
ข้าไม่คิดงั้นควิน
ควิล
ควิล ข้าไม่คิดงั้น
ที่อยากจะบอกคือ
ปีเตอร์ รู้ใช่ไหมว่านี่ช่องสัญญาณกลางน่ะ
ฮะ
เราได้ยินทุกอย่างที่เจ้าพูดเมื่อกี้อ่ะ
และฟังแล้วหัวจะปวด
แล้วเพิ่งจะมาบอกเนี่ยนะ
ก็คิดว่าเดี๋ยวเดียวมันคงจะจบ
ฉันกดไปสายตรงแล้วนี่
เจ้ากดปุ่มสีอะไรอยู่
น้ำเงินถึงชุดน้ำเงิน
ให้ตายเถอะ
ปุ่มน้ำเงินคือส่งเสียงถึงทุกคน ชุดน้ำเงินกดปุ่มส้ม
ไงนะ
ชุดส้มกดดำ ชุดเขียวกดเหลือง ชุดแดงกดเขียว และชุดเหลืองกดสีแดง
ไม่ชุดเหลืองกดปุ่มเหลือง แดงกดเขียว เขียวกดแดง
ไม่น่าจะใช่
ก็ลองสิ
ฮัลโหล เอ้าจริงด้วย